สบายดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ฮ้อน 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 ผมก็เฮ็ดอีกซิกแจ๊กแซก มากินข้าวเด้อ อ่อมน้องงัวพี่น้อง ซื้อน้องงัวมาอ่อม ซื้อน้องวัวมาอ่อม พอดีได้ถ้วยหนึ่งเนี่ย 150 บาท
สวัสดีครับพี่น้อง น้องงัว
บ่กล้าซื้อเป็นพวงพี่น้อง มันแพงคัก ซื้อส่ำพอเฮากินนี่แหละเนาะ ใส่ผักอีนางเลิศ
แซ่บ
ของมีวิตามิน
ช่วงนี้ว่าเจ็บคอ ข่อยเฮ็ดหยังก็สิไอเลยพี่น้อง ขอโทษ
ของมีวิตามิน
แซ่บอีหลีว่ะ ขออนุญาตนะพี่น้อง
มันยัง
เนี่ย
เผ็ด กินน้ำก่อน
อะไรก็ได้ไปแล้ว พอเอาจานให้พ่อเนี่ย ขอใส่เนี่ย จานไม่ขอเนี่ย มันฮ้อนบ่เป็นหยังหรอก เอามาใส่จานกิน นี่พอ
ซื้อก็ซื้อเด้อ เลขมื้อแลงนะ ถ้าว่าบ่บอก
มันฮ้อนหลายพี่น้อง
เลขมีแปด แปดหยังก็แปดไปเด้ มั่นใจ มักเจ้าของก็ซื้อดอกว่า แปดหน้าแปดหลัง เนี่ย เฮ้ย มีแปด มีเก้า มีเจ็ด มีคนเว้าให้ข่อยได้ว่า ติดการพนันว่าซั่น โอ้โกย ก็ติดอยู่ เล่นอยู่ลาวเนาะ ตัวละ 1,000 กีบ 2,000 กีบ 10,000 กีบ ถ้าถืกสามโตก็ได้หลาย มันจะมีเลขสามโต เลขสองโต เลขสี่โต เลขห้าโต เลขหกโต ถืกสี่โตก็ได้หลาย ซื้อ 10 บาทก็ได้เป็น 2-3 หมื่น ถ้าถืกสี่โตนะ เขาเอิ้นหวยรัฐบาลลาว เขาซื้อหวยรัฐบาลในซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นซะ ลอตเตอรี่ลาว
อ๋อมาเยอะเนาะ
เบิ่งเฟซบุ๊กแล้วเห็นนั่น อีน้อยๆนะมันกินแล้วอยากกินนะมัน มันคงมันเป็นพวงเลย
แบบนั้นเขาจะทางเอาในเพจ
บ่ได้สั่งในเพจ งัวมันออกลูก
โอ้
แต่คือบ่สั่งเอาในเพจนะ
เห็นมัน ปีแรกของงัวออกลูกแล้วเขากินคักอีหลีเนาะ
น้องน้อยๆ
นั่งบ่ได้หลายปานใด
ก็ถือว่าเขายังหลายเลยเนาะ
สมัยข้อยเป็นบ่าวข้อยอยู่สารคาม ข้อยมีผู้สาวเลย สาวสารคาม สาวอำเภอหยังบ่บอกแล้ว สงวนสิทธิ์ให้เพิ่นน่ะนะ เพิ่นมาอ่อมให้สู่กิน สมัยเรียนนะ
แต่ก็มีผู้สาวอยู่ติ
สาวสารคามเนาะ
เหรอ
แล้วอ่อมน้องงัวสู่กิน โอ้ย ดูนิ้วบ่เนาะ ร้อยมักเขาสิดอก แล้วเขาคิดเจ้าของเป็นหมู่
เขาสิมักเจ้าบ่ เขาสิมักเจ้าอยู่บ่ ผู้ฮ้ายปาน
ยังมาร้อยมักเขาเจ้า
เขามักเจ้าบ่ล่ะ เขาบ่มัก
บ่ เราได้กินบ่น้องงัวเรา จ้า
แซ่บ ใส่หัวสิงไคหลายๆ มันก็บ่คาว ตลาดพรานเพชรท่านยังมีสุอย่าง ตลาดสะอาดสะอ้านพี่น้อง ของป่าเต็ม ยามนี้ก็ไข่มดแดง แมงจีนูนเด้อในตลาด
ข่อยบ่ยันเคียงทางเขาเจ้าย่างเนี่ยมันนอนเล่นก็ยังได้
ไข่มดแดงแม่เป้งเดี๋ยวนี้เต็มอยู่
ป้า
อดเอาเขาจะมากินอยู่ลาวดอกแม่เป้งอะ
อืม อ้นน้อยไปแง่เมื่อวันใดเป็นเครื่องนกกระบะ
ได้หลายอยู่บ่
ด้วย น้องบอลหามอยู่ไม่เก็บหลัง
ได้ครึ่งยังก็
เครื่องรถกระบะ ไปเห็นเนี่ย
ถ้าเบ้ายังก็บ่คือหมู่เนาะพี่น้อง
โอ้ยน้องมนต์นาย
ได้ครึ่งกระบ้านก็รวยตัวให้มันไปขายซะ เพราะว่าสมพักคือการสมพักขา
มันคลายเครียดพี่น้อง ก็เป็นว่าเป็นบ่อไปแล้ว กลับไปใหญ่
แซ่บได้เห็ดเอง
มือถือเพิ่นจะมันเดือดอยู่บ่จะออกไปจะมึงอยู่บ่ ครับ ได้7 นาที
หมักแตงโมอยู่สิได้บ่ เอามากินเลยดูซื้อมา3หน่วย4 6หน่วยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวไปขายจะมันซื้อหลาย
คือแต่เมื่อวานเอามันถึงเนาะหน่วยละ20 บาท6หน่วย100ก็ซื้อไว้กิน เขาแบบไปซื้อเขากินอยู่ในรถเข็นน่ะ30 บาทเปียงเดียว เอามา6หน่วย100พี่น้อง คือเขาเจ้าขี่รถมาหลอกขายเมื่อวาน เอามีดมาผ่าดูจักหน่วย6หน่วย หน่วยละ20 บาท6หน่วย100พุ่นน่ะ
อืม
มันรู้สิผ่าบ่ คุณน่ะ
โอ้ ใจพิมพ์นะ
แซ่บมาแล้วซิมก็ได้ โอ๊ย เอามาห้อง เป็นอะไร
หวาน
แซ่บ 20 บาท ข้อยพนักกินอยู่เลย
หวานเนี่ย โอเคนะแม่เนาะ
ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อแลง บ๊ายบายจ้า